ก่อนคุณนันเห็นบอกว่าเป็นไทรอยเป็นพิษเป็นขั้นไหนยังไงครับอาการเป็นยังไงบ้างครับก็เหนื่อยง่ายค่ะแล้วก็หายใจไม่อิ่มหายใจไม่อิ่มคือไม่ไม่แต่ปอดใช่ค่ะทราบตอนตอนปีไหนยังไงครับปีสมเจ็ปี3 7มเจ็ด่ะ,ะออประมาณเกือบ20ปีที่แล้ว ประมาณได้นะฮ<ด>ะอ่าประมาณนั้นเป็นนานมากแล้วมันก็นนมกไม่ไม่หายแล้ว,แล,วแล้วไปหาหมอไหมครับหา <laughs> กินยาจนไม่อยากกินกินยาอยู่ติดติดกันสองปีมีอาการอย่างอื่นอีกไหมฮะนอกจากเหนื่อยง่ายแล้วก็เหมือนให้เปร์ไม่ค่อยนอน <laughs> นอนนอนไม่หลับหรือว่าไม่ค่อยนอนไม่มันไม่อยากนอนต้องทํานู่นทํานี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอนมันก็ไม่อิ่มเหมือนกับว่านอนหลับไม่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 หมายถึงว่าไม่ง่อยไม่ค่อยง่วงใช่โอ้ดีจังเลยนะฮะไม่ดีอ่ะมันทําให้เราเหนื่อยคือเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยอ๋อเหนื่อยใช่ถ้าเราไม่ได้พักผ่อนไงมันก็จะทําให้เราเหนื่อยครับอาจารย์ครับไทรอยเป็นพิษนี่เกิดจากสาเหตุอะไรครับค่ะก็อาจจะมีสองสามสาเหตุ สาเหตุแรกก็อาจจะเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่ไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยทำงานมากกว่าปกติก็คือหลั่งสาราไทรอกซินชนิดที่3และที่4ออกมาเยอะกว่าปกติ<ม>นะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการอักเสบ<ม>การอักเสบมีการอา,อาจจะติดเชื้อแล้วมีการอักเสบมันก็จะหลั่งสารมากกว่าปกติอ,อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ามี เป็นซีสขึ้นมาต่อมไทรอยใหญ่ขึ้นมามันก็จะหลั่งสารเยอะกว่าปกติะะเป็นโรคพันธุกรรมไหมครับาบางทีก็มีส่วนนะคะสำหรับไทรอยเป็นพิษเนี่ยคือตอนนี้หลายๆโรคเราก็เพิ่งทราบว่าม,ม,มันมีส่วนเหมือนกันเกี่ยวกับพันธุกรรมมน,นะะต่อเนื่องกันค่ะ,ะ,ะอาการก็จะเกิดขึ้นหลายอย่างแบบที่พูดมานะคะคือจะเหนื่อยง่ายนอนไม่หลับคือ ฮอร์โมนไทรอกซินชนิดที่3ที่4เนี่ยมันใช้ในการเผาผลาญพลังงานนะคะทำให้เกิดพลังงานขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้ามันเยอะเกินไปอนนี้ก็จะทําให้นอนไม่หลับร่างกายเป็นแบบยังไงอะมันมันรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลาคือ alert ตลอดค่ะเหมือนคนไม่ง่วงแล้วก็ทานเก่งมากใช่ค่ะจค่ะเพราะว่ามันอาหารที่ทานเข้าไปมันถูกเผาผลาญ สร้างเป็นพลังงานค่ะเพราะฉะนั้นก็จะหิวแต่หิวกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนค่ะไม่อ้วนค่ะแล้วมีมีผลด้านอื่นไหมฮะเช่นไม่สบายง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะไม่เป็นนะไม่เป็นเลยเลยค่ะไม่เคยเป็นอะไรเนองจากโรคเนี้ยค่ะจริงๆถ้าเป็นเยอะๆนะคะอันนี้อาจจะไปหาหมอทันแล้วก็ได้ยาที่คุมนะคะจริงๆไทรอยด์เป็นพิษีนอาการที่เด่นชัดก็คือตาโปนนะคะ ตาจะเห็นเหมือนปีสามเจ็ดสามแปดบวมนะคะบวมแบบค่ะเหมือนเหมือนเป็นปลาทองอย่างนั้นปหะาจัรครับคนก็ออกมาใหญ่ะวานนี้แล้วว่ามีคนที่อยู่ใกล้ๆตัวบอกว่าเออเธอเป็นอะไรตาเธอบวมบวมอ๋อแล้วแต่อาการที่เกิดขึ้นนะคะถ้าอาการยังไม่เยอะมันก็ไม่ได้บวมเยอะแต่ถ้าเยอะก็จะตาโปนโตนะฮะมีใจสั่น มือสั่นอะไรแถวๆนี้นะคะเหงื่อออกเยอะอะไรเงี้ยค่ะเหนื่อยง่ายอ่าหายใจเร็วหายใจเร็วใช่ถูกไหมฮะเพราะว่าหายใจได้ทีละนิดเพราะว่าเหมือนปอดหายใจได้ไม่เต็มปอดแล้วก็คือติดยาดม จะต้องแบบเหมือนต้องมียาดมช่วยอ๋อก็เสียภูกลิกภาพเหมือนกันนะเสียเสียหลายอย่างค่ะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เพราะว่ากินเก่งมากกินเก่งแบบเห็นใครเห็นผอมๆมาว่าเออเดี๋ยวเราจะพาไปเลี้ยงพอเห็นกินหนเดียวก็หายกันหมดเพราะว่าเรากินเก่งคืกินเก่งนไม่ไม่เป็นไรแต่ทานแล้วมันมันเหมือนกับมันมันมันเฉยเฉยมันไม่ได้ว่ามันอิ่มนะมันก็ทานได้เรื่อยๆอะค่ะคือทานจุไปได้เรื่อยๆอ่าอ่าฮะอ่ะแล้วสุดท้ายใครเป็นคนแนะนําแล้วก็บอกว่าบิมเนี่ยสามารถช่วย บีมนี่เพื่อนๆนะคะที่ที่เข้ามาในเอเชียไลน์เนี่ยอืมเขาบอกว่ายังไงบ้างครับเขาบอกว่าไม่มีตัวสุขภาพแล้วแล้วได้เริ่มทดลองทานยังไงกันเริ่มทดลองหนึ่งกระปุกแรกก็ทานนานมากเพราะว่ากลัวจะเหมือนแบบยี่ห้ออื่นไงทานนานมากเพราะว่าปกตินี่นะจะต้องทานเช้า2เม็ดอ่าฮะเย็น2เม็ดอ่าฮะ ก็สองเม็ดแล้วก็หายไปหลายๆวันแล้วก็มาเริ่มใหม่อ๋อสองเม็ดแล้วก็หายไป <g ül> แล้วก็กลับมาเริ่มใหม่ใช่มันก็ไม่ดีขึ้นสิฮะมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะแต่ว่าเพื่อนก็ให้กําลังใจบอกลองสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วนั้นก็ทําตามเพื่อนบอกก็หนึ่งกระปุกแรกก็รู้สึกว่าอดีขึ้นนะอืมอก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นหายใจอิ่มอ่าฮะแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยมีการไปตรวจ ตรวจกับคุณหมอต่อไหมตรวจค่ะก็ยังมีอยู่กระปุกแรกค่ะยังมีอยู่ไม่ใกแรกามานไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่าไทรอยเลยยังมีอยู่แต่ไม่เยอะมากคุณหมอบอกไม่เยอะมากอ่าแต่พอทานไปกระปุกแรกแล้วเป็นยังไงก็ต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็ทานมาเรื่อยๆค่ามันลดลงไหมค่าลงเริ่มมาเห็นผลตอนเมื่อไหร่เริ่มเห็นผลตอนเดือนเมษาว่าเราหลังจากทานไปแล้วเท่าไหร่ประมาณสองกระปุกประมาณสองกระปุกค่ะ ผลที่ได้คืออะไรครับก็คือไม่เหนื่อยอ่ะสดชื่นขึ้นค่ะสดชื่นขึ้นเยอะหายใจได้เต็มปอดมากขึ้นเต็มปอดอแล้วอาการขึ้นบันไดได้แบบไม่เป็นไม่เป็นค่ะอันนี้แสดงว่าเฝ้าดูพฤติกรรมของตัวเองไว้ต่อจะดูในการขึ้นบันไดสะพานร้อยเซนทันอโสังเกตจากการเดินขึ้นไม่เคยได้สักทีขึ้นแล้วต้องหยุดเพราะว่าหอบ าอาอข,ขึ้นรวดเดียวไม่ได้เลยไม่ได้ค่ะไม่ได้พอเจอชันพักต้องพักก่อนพักสามสี่ขั้นพักแล้วแต่หลังจากทานไปสองกระปุกคสามารถเดินรวดเดียวได้ค่ะไม่เป็นไรอ,อก็รู้ว่ามันเออมันคงดีขึ้นแล้วก็ลองพอมาเมื่อเดือนเดือนประมาณเดือนตุลาไปปฏิบัติธรรมที่เมืองการของแม่บงกฎ ขึ้นได้ถึงยอดเลยกับลูกสาวก็ว่ามันมันก็แฟงซึ่งไม่เคยเดินไม่เคยคเป็นมาก่อนเลยเพราะว่าถ้าถ้ามีการไปถือสีนหรืออะไรที่ว่าสูงสูงนั้นก็บอกว่านั้นก็ขอกราบข้างล่างเพราะนั้นไม่มีความสามารถจะขึ้นได้ก็คือไม่ได้ขึ้นเป็นม,าามารสามสังฆาติเลไม่ได้คือบอกว่ามไม่ได้เลยเพราะว่าเหนื่อยแล้วนิทานมาเป็นเวลาไม่เยุดเลยตั้งแต่รู้สึกว่าดีอะค่ะเดือนละหนึ่งกระปุก แล้วยังต้องทานยาหมอไหมครไม่เคยเลยแล้วก็ไม่เคยไปหาหมออันนี้อันตรายนี่ฮะจังรับก็ไม่ได้เป็นอะไรอจะไปทําไมอ่ะแต่ที่จริงที่จริงถ้าจะให้ดีต้องไปตรวจนะคะว่าว่าตรวจผลไตลอยว่ามีรอยค่มนเป็นยังไงอ๋อค่าค่าของเดือนที่แล้วปกติค่ะเพื่อไตรวจในระดับเพราะว่าซื้อซื้อซื้อโปรแกรมตรวจสุขภาพเดือนที่แล้วอก็ตรวจ แต่มันไม่มีเขาไม่ได้ตรวจไทลอยให้ก็เราต้องซื้อพิเศษอีกหนึ่งตัวคือตัวไทลอยก็ตรวจปากกรดปกติออาการหอบก็ไม่มีไม่เป็หายใจสั้นๆก็ไม่เป็นแล้วทานจุไหมก็ยังทานได้เก่งเหมือนเดิมก็ยังทานจุเหมือนเดิมผมผมอยากเรียนท่านผู้ชมนะครับครับที่ชมรายการนี้ออกทางเทียนเอสองให้เข้าไปดูในในเว็บไซต์ของเราบิมร้อยดอทคอเนี่ยมี ผู้บริโภคของเรารายหนึ่งที่เป็นอาการไฮเปอร์ไทรอยนี่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วผอมผอมมากๆเลยครับหลังจากที่ใช้แคสเซเนียนี่นะฮะแล้วผมบอกให้ควบกับน้ำมังคุดเนี่ยนะ,ะเขาก็พบว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา10กิโลนะฮะ<อ>หลังจากได้สาสเดือนก็เดี๋ยวนี้ดูหล่อมากแต่ก่อนนั้นๆก็คือดูผอมแห้งแรงน้อยเลยแล้วก็บอกทรมานมากแรงเรี่ยวแรงไม่มีแต่ตอนนี้สุขภาพดีมาก นะครับก็จากการที่เขาใช้เช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ดแล้วก็น้ำมังคุดควบถ้าหากไม่แน่ใจรหรือว่าอยากจะประหยัดอาทรีนอเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดลองดูอย่างนั้นก่อนไม่ต้องทานน้ำมังคุดใช่ไหมคะไม่ต้องน้ำมังคุดเพราะว่าตอนนี้หนูก็ทานได้แล้วครับก็ลองเป็นเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งเป็นอาทรีนออ่าสีชมพูนะครับก็จะช่วยแต่ตอนนี้ก็หายแล้วอ๋อถ้าอย่างนี้หายแล้ว ทานไหมคะทานทานเพื่อความสวยความงามเพื่อจะมีชีวิตอยู่ร้อยปีโอ้ถ้าทานเพื่อความสวยเนี่ยง่ายๆเลยกาซีเนียครับก็เช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก็ได้ครับพอแล้วก็เพียงพอแล้วนะครับ